โห ไม่รู้จะตกหลุมรักยังไงแล้วว่ามัทฉะของ Sawastea คือแบบเขาทำถึงทุกตัวเลย วันนี้ Daoww ก็มีมัทฉะตัวใหม่มาแนะนำกันอีกแล้ว จากบ้าน Midocha by Sawastea กระปุกนี้เนาะจะเป็นตัว Gokusen จากเมืองยาเมะก็จะเป็นเกรดพิธีการเลย มัทฉะจากยาเมะเนี่ยแน่นอนว่าเป็นโทนถั่ว และตัวนี้นะ คือน้องแบบหอมมากทุกคนสำหรับ Daoww คือตัวเนี้ยเขาจะออกกลิ่นถั่วคั่วแล้วก็มีความฟุ้งๆเลยอะส่วนตัวคือแบบชอบกลิ่นประมาณนี้มาก แล้วก็ตัวเนี้ยเนาะเขาได้รางวัลมัทฉะ Gold Award ด้วยนะ จากสีกลิ่นแล้วก็รสชาติของน้องกระปุกเนี้ยคือไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเขาถึงได้รางวัลนี้เนี่ยแล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นคือสีเขาแบบเขียวสวยเลยอะแล้วระหว่างที่ตีก็คือกลิ่นฟุ้งมาก วันนี้ก็จะมาชงให้ทุกคนดูทั้งสองแบบเลย ทั้งแบบเพียวมัทฉะแล้วก็มัทฉะลาเต้สำหรับเมนูเพียวมัทฉะบอกเลยว่าดื่มเข้าไปนะถั่วคั่วชัดเจนมาก แล้วมันมีความหวานนิดๆด้วยนะ อีกอย่างคือรสชาติเขาค้างอยู่ในปากค่อนข้างนานเลย มาต่อกันที่เมนูมัทฉะลาเต้อันนี้เราจะใช้ผงมัทฉะอยู่ที่ 5 กรัมนะ โอ้โห ทุกคนบอกเลยว่าเมนูนี้คือแบบอร่อยมากแล้วก็creamy สุดๆ คือมันเป็นถั่วที่แบบถั่วถั่วแล้วก็ไม่ขมไม่ฝาดเลย อันนี้แนะนำว่าต้องไปลองจริงๆนะ